ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากที่การมอบรางวัลให้กับกวนของเขาวงโกได้จบลงไปแล้ว ในที่สุดงานเฉลิมฉลองก็ได้มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ที่เหลือก็แค่เด็กเจ้าปัญหาสองคนนั้นเท่านั้น ซึ่งเด็กเจ้าปัญหาที่ว่านั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือเลขานุการหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองชิออนกับดีอาโบ ทั้งสองคนนั่นเอง มาถึงขั้นตอนนี้แล้วมันก็มั่นใจได้ว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะอาละวาด แต่ริมุรุก็คิดว่าเขาจะไม่ประมาท เพราะอีกฝ่ายก็คือชิออนกับดีอาโบ จะว่าเป็นสองคนที่อันตรายที่สุดก็ว่าได้ ถ้าทั้งคู่ได้อาละวาดขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็ความเสียหายจะต้องไม่น้อยแน่ๆ ยิ่งตอนนี้ก็หวังพึ่งพวกผู้บริหารไม่ได้ ดังนั้นก่อนอื่นเลยก็ต้องชิออน หลังจากที่คิดเช่นนั้นเรวรุก็พูดว่าชิออน ขอมอบตำแหน่งวอลลอร์ดราชันเทพยุทธให้กับเธอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะทำอะไรก็ให้ใจเย็นลงมากกว่าเดิมนะ พอได้ยินเรวรุพูดเช่นนั้นชิออนก็พูดว่าแน่นอนค่ะ ไม่มีหญิงสาววัยผู้ใหญ่คนไหนใจเย็นเท่ากับข้าอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่พูดเช่นนั้นเรวรุก็คิดในใจว่า เออ ที่พูดนั่นหมายถึงใครเหรอครับ พูดอย่างกับว่าหมายถึงว่าตนเองแน่ จะประเมินตนเองสูงเกินไปแล้วคราวนี้ก็ได้รู้สึกเหมือนกับว่าจะรู้จักควบคุมตนเองขึ้นมาแล้วก็จริง แต่ยังไงชิออนก็ยังไม่ไหวแฮะ ค่อยดูไปอีกยาวๆแล้วกัน ริมุรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่า จะถือซะว่าเป็นแบบนั้นแล้วกัน อย่าใช้อารมณ์คอยปรึกษารอบข้าง แล้วก็ปกป้องทุกคนด้วยนะ หลังจากที่พูดจบริมุรุก็ได้มอบดวงวิญญาณให้กับชิออน แต่ทันใดนั้นริมุรุก็ได้รู้สึกขึ้นมาว่า อ้าว มันก็น่าตกใจที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ชิออนเองก็คงมองริมุรุด้วยความอึ้ง แม้ว่าริมุรุกับชิออนจะจ้องตากันอยู่สักพักก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่แสดงผลเหรอ เป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้รางวัลอะไรเลย เลยรู้สึกเหมือนว่าไม่ดีเอามากๆ จู่ๆอารมณ์ก็ได้หดหู่ลง เพราะไม่ได้เตรียมอย่างอื่นเอาไว้ด้วย พอริมุรุนึกว่าจะทำยังไงดีก็ได้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นพอดี ชิออนก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรก็จริง แต่ว่าโยมิกาเอลิกลุ่มนักรบสีม่วง ก็พากันหลับไหลไปจากนั้นในบรรดาสมาชิกของแฟนคลับปริศนาที่เรียกตนเองว่าเป็นหน่วยองครักษ์ชิออนก็ได้เริ่มมีบางคนทำท่าทางทรมานแม้ว่าจะต่างกันไปตามแต่ละคน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับกิฟต์กันทั่วหน้า ทั้งที่ตัวชิออนเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่ก็คิดมากเกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์สินะ และมันก็ขึ้นตรงกับชิออนอยู่แล้ว เรื่องแบบนี้มันก็คงจะมีละมั้ง ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยปล่อยชิออนเอาไว้มันก็น่าจะดีกว่า และต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่า งั้นชิออน ถ้าร่างกายรู้สึกผิดปกติเมื่อไหร่ก็ให้มาบอกด้วยล่ะ พอดีเช่นนั้นชิออนก็พูดว่าข้า ว่าแต่ท่านริมุรุข้าก็อยากได้รางวัลพิเศษเหมือนกันกับก๊อบตา ชิออนกระมิดกระเมียนขณะที่พูดแบบนั้นออกมาริมุรุก็คิดว่าอืมก็จริงนะถึงจะทำพิธีไปแล้วแต่แบบนี้มันก็ดูเหมือนว่าเป็นการตั้งฉายาให้เฉยๆถือว่ามันเพียงพอแล้วก็ใช่อยู่แต่สำหรับชิออนก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมอาวุธใหม่ให้ด้วยเหมือนกับก๊อบตะสินะริมุรุก็ได้ตอบว่าเข้าใจแล้วงั้นจะสอนวิธีทำอาหารสุดพิเศษให้เธอก็แล้วกันพอดีเช่นนั้นชิออนก็พูดว่าอ่ะก็แสดงว่ายอมรับว่าข้ามีฝีมือทำอาหารเหนือกว่าท่านชูนะชิออนก็พูดไม่จบริมุรุก็พูดว่าไม่ใช่แน่ๆละ ริมุรุก็ได้รีบปฏิเสธชิออนแล้วก็ได้คิดในใจว่าคิดอีท่าไหนถึงได้เข้าใจผิดไปได้ไกลขนาดนั้นกันนะชูนะที่อยู่ข้างๆก็ได้ทำหน้าเซ็งแต่พอริมุรุปฏิเสธทันควันก็ได้อารมณ์ดีขึ้นมาตอนที่ชิออนโดนปฏิเสธก็ดูไม่พอใจก็จริงแต่พอได้กระซิบว่าจะขยายห้องครัวส่วนตัวให้ด้วยก็เลยพยักหน้าอย่างพอใจแล้วก็ได้กลับไปในแถวเป็นคนที่รับมือง่ายสุดๆจะว่าไปแล้วพวกโยมิกาเอลิ ที่เป็นลูกน้องของชิออนเนี่ยก็วิวัฒนาการกันได้น่าสนใจมากก็เริ่มเหมือนสิ่งมีชีวิตแบบจิตประเภทหนึ่งแล้วจุดที่ต่างจากพวกเดมอนโดยยังมีร่างเนื้ออยู่นั่นแหละที่น่าสนใจแม้ว่าจะมีร่างเนื้อแต่ก็ใกล้เคียงกับเดมอนและที่สำคัญก็คือไม่ได้สูญเสียความเจริญพันธุ์ไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะเกิดใหม่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนเผ่าชิคียักษ์โสบละมังเพราะดูเหมือนว่าปัจจัยด้านยักษ์ของชิออนจะปรากฏออกมามากขึ้นและก็ยังคงมีคนที่ได้รับ extra skill สายเสริมแกร่งให้กับร่างกายอย่างอิทธิฤทธิ์มาด้วย แต่ว่าไม่มีเขางอกออกมาแหปริมาณพลังงานก็อาจจะน้อยกว่าฮิริวแต่ว่าถ้าคำนึงถึงความเป็นอมตะก็จะตอบยากว่าใครแข็งแกร่งยิ่งกว่ากันถ้าจะบอกว่าแต่เดิมแล้วก็เคยเป็นฮอบกอบลิน ก็น่าจะไม่มีใครเชื่อแล้วละมั้งอสูรเนี่ยมันก็มีวงจรชีวิตที่ประหลาดจริงๆถึงจะผิดคาดที่เจ้าตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยแต่พิธีกรรมของชิออนก็ได้จบลงแบบนี้ เอาล่ะต่อมาก็ถึงตาคนสุดท้ายดีอาโบเจ้าปัญหานั่นเองเห็นเอาแต่ตื่นเต้นมาพักใหญ่แล้วยิ้มอย่างที่ไม่รู้ว่าจะยิ้มกว้างกว่านี้ได้ยังไงแล้วมองมาที่ริมุรุด้วยสายตาที่คาดหวังว่ากันตามตรงคืนอยู่ตรงนี้กับจะอาละวาดขึ้นมาหนักเสียมากกว่า แล้วถ้ามีใครเข้ามาขวางก็บอกได้เลยว่าชีวิตของคนที่เข้ามาขวางนั่นต้องจบเห่แน่ๆงั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าริมุรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่าดีอาโบคุงแล้วดีอาโบก็ตอบว่าขอรับท่านริมุรุ ริมุรุเขาก็คิดว่าสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะรับรองว่า ด้วยการวิวัฒนาการในครั้งนี้เดียโบก็ต้องครองตำแหน่งสุดแกร่งของเทมเพสแน่ๆไม่ใช่แค่แกร่งที่สุดในบรรดาลูกน้องของริโมรุแต่ก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าตัวริโมรุด้วยแน่ๆถ้าถามเจ้าตัวเจ้าตัวก็บอกว่าเอาชนะเซกิออนไม่ได้แต่ก็น่าจะต้องติดเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆหลักฐานก็คือการที่จัดการศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างจีอูและเบอร์นีได้ด้วยตัวคนเดียวนี่แหละแม้จะตกใจกับความแข็งแกร่งของเซคิออนแต่ก็รู้สึกว่าดีอาโบก็น่าจะเหนือขึ้นไปอีกหรือก็คือกระทั่งตัวริมูรุที่ลืมตาตื่นขึ้นมาในปัจจุบันก็ยังเทียบไม่ได้ดีอาโบคนนั้นจะวิวัฒนาการไปในทิศทางไหนก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยและต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่าที่เหมาะสมกับนายก็คงจะเป็นฉายาเดมอนลอร์ดราชันเทพมารจากนี้ไปก็ฝากปกครองพวกปีศาจในฐานะคนสนิทของฉันด้วยล่ะหลังจากที่พูดไปเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าโดยเฉพาะสามสาวปีศาจนั่นน่ะนะและต่อมาดีอาโบที่ได้ฟังคำพูดของริมูรุก็ได้พูดว่าคือฮือวางใจเถอะขอรับท่านริมูรุ ริมูรุก็ยังคงคิดในใจอีกว่าฝากด้วยนะจริงจังเลยนะริมูรุก็ได้พยักหน้าและทำพิธีกรรมให้กับดีอาโบจากนั้นเทพมารก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาการวิวัฒนาการก็ได้จบลงในพริบตานึกว่าจะไม่แสดงผลข้างเคียงเหมือนกับชิออนแต่กลับไม่ใช่แบบนั้นเลยเขาก็แค่ควบคุมพลังเอาไว้ได้ทั้งหมดมันก็เลยไม่ได้แสดงผลออกมาจากภายนอกเท่านั้นสมกับเป็นดีอาโบสมบูรณ์แบบเลยดีอาโบก็ได้วิวัฒนาการแล้วก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกพลังส่วนหนึ่งนั้นก็ได้ไหลผ่านเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาเหลือเกินเลยนะเนี่ยแบบนี้พอจะเดาขีดจำกัดสูงสุดของพลังส่วนใหญ่ได้เลยในเมื่อตอนนี้การวิวัฒนาการของเบนิมารุกับชิออนยังไม่ได้แสดงผลเขาก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาลูกน้องของริมูรุไม่ผิดแน่ไม่สิอย่าว่าแต่แค่นั้นเลยแค่ปริมาณพลังงานก็ใกล้เคียงกับริมูรุแล้วเมื่อคำนวณถึงเลเวลที่สะสมเอาไว้ก็รู้สึกว่าก็น่าจะพอเอาชนะริมูรุได้กาแล้วเชียวสังหรณ์ใจไม่ดีมันก็มักจะถูกต้องพอคิดอยู่แล้วว่าก็คงจะเป็นแบบนี้ริมูรุก็เลยไม่ได้หวั่นไหวและต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่าวิวัฒนาการได้วิเศษมากนะเดียโบแล้วเดียโบก็ตอบว่าขอบพระคุณอย่างเหลือล้นที่กล่าวคำชมขอรับท่านริมูรุริมูรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าดีแล้วหรือเปล่านะนิสัยก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนหากเริ่มปีนเกลียวขึ้นมามันก็น่าจะสนุกดีนะนะถ้าเป็นแบบนั้นริมูรุเขาก็จะต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังแบบเป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยแต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นความลับในตัวของเขาและดีอาโบคนนั้นพอวิวัฒนาการเสร็จแล้วก็ได้มีท่าทางเหมือนว่าตั้งใจ จะหา skill ใหม่อะไรสักอย่างริมุรุที่รู้เช่นนั้นก็ได้พูดว่าทำอะไรอยู่น่ะนายพอเช่นนั้นเดียโบก็ตอบว่าเปล่าขอรับก็แค่การต่อสู้ก่อนหน้านี้ก็ทำให้รู้สึกถึงความสำคัญของ Ultimate Skill ขึ้นมานะขอรับ เพราะก็เคยโดนกีเอามาอวดใส่ก็เลยเมินมาโดยตลอดแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนใจว่าจะใช้ทุกวิถีทางที่จะใช้ได้แล้วขอรับ พอเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าเฮงั้นหรอกเหรอหมอนี่ก็บ้าหรือเปล่าทั้งที่เป็นคนฉลาดแต่กลับบ้ารู้สึกว่ารอบตัวฉันก็จะมีคนประเภทนี้อยู่เยอะนะ และต่อมาดีอาโบก็ได้พูดว่าก็เลยว่าจะให้ได้มาในครั้งนี้คราวหน้าก็จะได้เอาไปอวดบ้างนะขอรับเฮ้อเฮ้อ พอดิฉันนาเรบรุก็พูดว่าอะหึงพอดิฉันนาเรบรุก็คิดในใจเลยว่าไม่ชอบให้กีมาข่มแต่ว่าตนเองก็ทำได้ไม่เป็นอะไรเนี่ยนะอะเอาเถอะเรื่องที่ดีอาโบ ทำตัวตามอำเภอใจกับคนอื่นนอกจากตัวฉันนะแค่เห็นท่าทีที่ผ่านมาก็พอจะนึกภาพได้แล้วไม่ต้องพึ่งคุณราฟาเอลตัวริมูรุเองก็สามารถมองออกยังไงซะผู้ที่เสียหายก็คือกีไม่ใช่เรื่องที่จะให้ริมูรุต้องกังวลตราบใดที่มันไม่ได้กระทบมาถึงตัวเขาเขาก็จะเอาหูไปนาตาไปไล่เดียโบก็ยังคงมีท่าทีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนท่าทีแบบนี้การที่คิดว่าจะปีนเกลียวมันก็คงจะห่วงไม่เข้าเรื่อง แล้วไหนการจะควบคุมการวิวัฒนาการได้เรียบร้อยจากนี้ไปก็พึ่งพาในฐานะลูกน้องผู้มากฝีมือต่อไปก็แล้วกันอันหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ยืนยันได้ที่หลัง กิฟต์ของดีอาโบได้ถูกส่งไปยังเวนอมที่เป็นผู้ช่วยของเขาและเหล่าปีศาจร้อยตนที่เป็นลูกน้อง แต่ว่านี่ก็อาจจะเป็นแค่ลางสังหรณ์ของริมูรุแต่ก็น่าสงสัยว่าดีอาโบจะกักพลังงานที่ถ่ายทอดไปยังกิฟต์เอาไว้ไม่รู้หรอกนะว่าทำแบบนั้นได้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นดีอาโบจะทำได้มันก็ไม่แปลกความแข็งแกร่งไม่ใช่สิ่งที่จะมอบให้กันแต่ก็ต้องได้มาด้วยตนเองเดียโบก็น่าจะคิดแบบนี้แต่ก็นะเหมือนว่าเวนอมจะได้ระบบความสนใจอยู่บ้างจึงได้วิวัฒนาการขึ้นมาเป็น Demon Lord เรียบร้อย ซึ่งก็ยังคงเทียบเท่ากับพวกเทตราซ่าไม่ได้และก็ยังคงมีความน่าเกรงขามน้อยกว่ามอสหรือว่าเวลอนด้วย พวกที่ครองบัลลังก์มาอย่างยาวนานก็คงจะไม่พ่ายแพ้ให้กับพวกหน้าใหม่หรอกแม้ว่าจะเป็น Demon Lord ด้วยกันระดับก็ยังคงต่างกันอย่างชัดเจน และเวนอมก็เคยพูดว่ามันก็แน่ล่ะครับตัวข้าเองก็เป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งจะอยู่มาได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยปีจะไปเทียบกับพวกท่านเหล่านั้นได้ยังไงกันล่ะครับเจ้าตัวเวนอมเองก็ว่าแบบนั้นมันก็ดูเหมือนว่าเวนอมก็จะเป็นตัวตนที่พิเศษเป็นเผ่าพันธุ์ปัจจุบันซึ่งมีประสบการณ์อันน้อยนิดเพราะว่ามี unique skill ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่แน่ว่าอาจเป็นพวกกลับชาติมาเกิดที่ประสบกับความโชคร้ายเข้าก็ได้เจ้าตัวก็ดูไม่มีความทรงจำของชาติก่อนเลยอยู่ด้วยแต่มันก็เหมือนว่าจะนึกคำพูดที่ไม่น่าจะรู้จักขึ้นมาได้ แล้วก็พอมาที่ประเทศของริมุรุก็บอกว่ามีของที่เห็นแล้วก็ได้รู้สึกเดจาวูขึ้นมาเยอะแยะเลย ก็นะถ้าเป็นผู้กลับชาติมาเกิด มันก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมถึงพิเศษ แล้วเวนอมก็รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวเป็นอย่างดี ไม่มีการได้ใจแม้ว่าจะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นระดับเดียวกันกับพวกเททาราซ่า และก็ยังคงไม่ได้ดูถูกเพื่อนพ้องคนอื่นๆ พอตรวจสอบพลังของตนเองหลังจากการวิวัฒนาการแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างฝีมือสำหรับปีศาจแล้วประสบการณ์นั้นก็สำคัญยิ่งกว่าปริมาณพลังงาน พอนึกว่าก็สมแล้วล่ะนะ ก็ได้ฟังความหลังจากปากเจ้าตัวมาด้วย เวนอมก็พูดว่าแม้ที่จริงแล้วนะก่อนหน้านี้ข้าก็เคยท้าทายกับท่านดีอาโบครับ แล้วตอนนั้นก็โดนสั่งสอนให้รู้ซึ้งถึงความแตกต่างของพลัง จนเอียนเลยล่ะครับ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าถึงจะเล่าแบบสบายๆแต่ว่าหมอนี่ก็บ้าใช่ไหมเนี่ย เบื้องหลังก็สมกับเป็นคนสนิทของดีอาโบ เพราะงั้นดีอาโบถึงได้ถูกใจสินะ แต่ก็นะในแง่ของผลลัพธ์ก็ถือว่าดีแล้ว เพราะถ้าผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาและได้เรียนรู้ ก็จะไม่ทำผิดซ้ำอีก เพราะถ้าได้ใจขึ้นมาสักนิด ก็จะคิดว่าน่าจะโดนดีอาโบเชือดเอา ต่อให้เป็นลูกน้องของตนเองดีอาโบก็จะไม่ยอมให้ทำตัวกลางหรอก เวนอมก็ดูจะเป็นผู้ชายที่รู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด จากนี้ไปก็น่าคาดหวัง ทีนี้เกี่ยวกับคนอื่นๆที่ได้รับกิฟต์ไป ที่จริงแล้วร่างเนื้อก็ยังคงอยู่ระหว่างการรังสรรค์ในเทปซูลพ่อเลี้ยง แต่ทั้งร้อยตนก็ได้เกิดใหม่เป็น Diablo Chevalier อัศวินปีศาจชั้นสูง แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นกับ Archdemon แต่ก็ยังคงเป็นเหล่าอัศวินปีศาจที่มีพลังทัดเทียมกับมนุษย์มารชั้นสูง แข็งแกร่งพอที่จะโค่นเกตเตอร์เดมอนปีศาจชั้นสูงในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ว่ากันตามตรงก็เก่งเกินขนาด แต่ก็เหมือนว่าจะไม่ได้น่าสนใจสำหรับดีอาโบ ก็เลยฝากทุกตนเอาไว้กับเวนอมในฐานะลูกน้อง เพราะให้ความสำคัญกับการรักษาตำแหน่ง ขายตรงภายใต้บังคับบัญชาของริมุรุและจะได้ทำงานได้คล่องตัว พริบตานั้นริมุรุก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจริงๆ ถึงจะวิวัฒนาการและก้าวข้ามริมุรุไปแล้วดีอาโบก็ยังคงเป็นดีอาโบอยู่ดี พิธีกรรมวิวัฒนาการของเหล่าผู้บริหารก็ได้จบลงประมาณนี้ โชคดีที่จบลงด้วยดี แต่ถึงอย่างนั้น การฉลองชัยก็ยังคงดำเนินต่อไปริมุรุก็ได้เรียกคนอื่นๆที่สร้างผลงานออกมา แล้วก็ได้กล่าวขอบคุณ จากนั้นก็ได้จัดงานเลี้ยงเฉพาะเหล่าผู้คนที่ตื่นอยู่ ไว้ค่อยพร้อมหน้ากันอีกทีหลังตั้งตารอคอยวันนั้น แล้วสนุกกับงานเลี้ยงตอนนี้กันดีกว่า แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือคุณย่าเกียนกับปีกแฝดทั้งสองได้กลับไปก่อนแล้วนี่แหละ ถึงจะเสียใจแต่เพราะว่ามีเรื่องด่วน พอพิธีจบลงแล้วก็ได้รีบกลับไปพร้อมกันเลย คราวหน้าก็อยากจะให้มาร่วมด้วยกันอีกแบบสบายๆ แต่ว่าเรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้น พวกที่เมาปิ้นในงานเลี้ยงก็น่าสนใจสมาร์ท ณ ตอนนั้นก็มีเสียงของก๊อปอาพูดว่า ถึงยังไงข้าก็ไม่คู่ควรกับท่านเบนิมารุอยู่แล้ว เรื่องนั้นน่ะ ก็รู้ดีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ และทันใดนั้นฟาบิโอก็พูดว่านั่นนั่นน่าท่านก็สวยนะ ท่านก๊อกอา นี่ข้าก็โดนท่านเอาบิสที่หลงไหลข้าเอาเชียวนะ พวกเรามนุษย์สัตว์นะก็ชอบคนที่เก่งๆ และก็มักจะหาคนที่เก่งเท่ากัน หรือว่าเหนือกว่าตนเองมาเป็นคู่ครอง และพอยิ่งเก่งก็ยิ่งมีสาวๆสวยๆห้อมล้อมทั้งอย่างนั้นข้ากลับ และต่อมาก็อาก็พูดว่าท่านฟาบิโอท่านก็แข็งแกร่งไม่เบาแล้วนี่คะ นี่ถ้าข้าแข็งแกร่งกว่านี้ ก็คงจะเข้าไปแทรกแซงระหว่างทั้งสองคนนั้นได้แล้ว พอก๊อปอาพูดจบฟาบิโอก็พูดอีกว่าเรียกข้าว่าฟาบิโอก็พอ ท่านก็แข็งแกร่งพอตัวเลยนะ แต่คู่ต่อสู้ไร้กาจเกินไปต่างหาก และข้าเองก็ดันเจอคู่มือที่เอาชนะไม่ได้ มันก็ช่วยไม่ได้หรอก และก๊อปอาก็พูดอีกว่าท่านฟาบิโอไม่สิฟาบิโองั้นก็เรียกชื่อข้าว่าก๊อปอานะ และฟาบิโอก็พูดว่าอ่าก๊อปอาและก๊อปอาก็พูดว่าฟาบิโอ ริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าเฮ้ยเฮ้ยมาทำอะไรให้ดูเนี่ยฉฉันเป็นผู้ใหญ่พอเพราะงั้นจะไม่โกรธหรอก แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่เดทสำหรับพวกนายนะ แต่ก็นะ คนอกหักสองคนก็ได้มาปลอบใจกันเอง มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ความรักมันก็เป็นเรื่องลึกลับ ยากที่จะคาดเดาอยู่แล้วด้วย คิดซะว่าไม่มีปัญหาแล้วกัน และงานเลี้ยงก็เลยคึกคักขึ้นมาด้วยอารมณ์ประมาณนี้ แล้วคืนนั้นก็สนุกมากๆ ด้วยเหตุผลนี้ประเทศของริมุรุจึงได้มี ราชาใหม่ถือกำเนิดขึ้นมา ตามกฎแล้วก็ไม่สามารถตั้งตนเป็นจอมมารได้ แต่โดยคุณสมบัติแล้วก็มีคนที่ทัดเทียมกับจอมมารที่แท้จริงที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วถึงเก้าตน ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีจุดเริ่มต้นอีกสามตน ถ้าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไร ต่อให้มีเรื่องไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้น มันก็จะรับมือได้ แล้วทั้งสิบสองตนนี้ก็ได้รับฉายาว่าราชา จึงจะเรียกรวมกันว่ามารศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองราชาผู้พิทักษ์ และก็มีคนที่เป็นจตุรเทพราชาหรือว่าสิบหัวกะทิ ซ่อนเร้นกันอยู่ด้วย แต่โดยทางการแล้วก็ถือว่าเป็นฉายาของราชาเป็นหลัก และสิ่งนี้ก็ไม่เหมือนกับหน้าที่ เพราะไม่มีกำหนดเปลี่ยนตัวสมาชิก ราชาที่แท้จริงนั้นก็ได้ก้าวข้ามอายุขัยไปแล้ว จะว่าเป็นผู้บริหารตลอดกาลไปก็ได้ ในอนาคตก็ต้องคงจะให้ถอนตัวออกจากหน้าที่ และคอยสร้างผลงานในยามศึกสงคราม ไม่ก็เวลาฉุกเฉินอย่างเดียวที่ดีที่สุด แม้ว่าจะยังคงมีผู้บริหารใหญ่อีกหลายคน เช่น ริกุโรโด ริกุรุ แล้วก็กอปตา หรือว่าโยไม แต่ว่าพวกเขาก็มีอายุขัยคงจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างคน ที่ต้องมีการเปลี่ยนรุ่นกับผู้บริหารตลอดกาล ก็อาจจะไม่ต้องคิดตอนนี้เลย แต่ว่าก็คงต้องเก็บเอาไว้เป็นประเด็นต่อจากนี้ แล้วตัวริมุรุก็ติดใจก็คือกอปตา ถึงจะเห็นแบบนั้นแต่ก็เป็นผู้บริหาร หัวไวผิดคาด เวลาต่อสู้ก็เก่งใช้ได้ อย่างการรวมร่างกับหมาป่าอสูรกับลังก้า มันก็ต้องบอกเลยว่าโกงทีเดียว แล้วการวิวัฒนาการในคราวนี้ลังก้าก็ได้แข็งแกร่งขึ้นอีก แต่กอปตาก็ดูเหมือนว่าจะเอาอยู่ แล้วก็เป็นตัวตนที่ประหลาดชะมัด ถึงการวิวัฒนาการหลังจากตั้งชื่อ หน้าตาก็ไม่เปลี่ยน ทั้งเจ้าตัวก็เคยเพ้อว่า ค่าวิวัฒนาการในเชิงความสามารถ ริมุรุก็ได้มาคิดใหม่ว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้จริงๆ อย่างที่เจ้าตัวบอกแฮ และรางวัลที่ให้ไปในครั้งนี้มันก็ทำให้ก๊อปตามีจุดยืนที่มั่นคงขึ้น ด้วยความที่ใกล้ชิดกับตัวริมุรุมากกว่าผู้บริหารคนอื่นๆ ความสนใจของทุกคนก็ได้พุ่งมารวมกันที่ก๊อปตา และมันก็อาจจะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดผิดคาดเลยก็ได้ ขณะที่เฝ้ามองพวกพ้องสนุกสนานกับงานเลี้ยง ริมุรุก็ได้โอบกอดความคิดเห็นแบบนั้นเอาไว้ ทางนี้ก็ยังคงเพราะว่าเรื่องในวันนี้ได้เผยแพร่ออกไป ตัวริมุรุก็เลยถูกเรียกว่า Chaos Create จักรพรรดิโลกมารศักดิ์สิทธิ์ริมุรุ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ก็พอจะรู้ตัวอยู่หรอกว่าทำอะไรลงไปในหลายๆอย่าง จะขอน้อมรับสัญญานามนั้นแต่โดยดีก็แล้วกัน ริมุรุก็คิดเช่นนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เมื่อวานผมบอกว่าจะลงไฮสคูลเล่มที่สิบเอ็ดไปวันนี้นะครับ แต่ว่าผมแปลไม่เสร็จนะครับ เอาไว้ขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ